ประมาณ400
400
400 คน
อันนี้คนงามประจำบ้าน
อันนี้คนนี้มักบ้าวรุ่นน้อง
มักเบ้ารุ่นน้องอีกบอกอีกมักเบ้ารุ่นน้อง โอ้อย่าให้อย่าให้
เฮ็ดให้พ่อ ตัวฟักมันอร่อย
สบายดีสบายดีตอนเช้าๆทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับน้องอูมาพบกับช่องน้องอู Oulongxan กะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบเป็นมื้อดองของหมู่น้องอูอะเนาะมื้อนี้กะน้องอูก็สิไปช่วยเวียกเพิ่นเนาะไปเฮ็ด ช่วยเวียกเพิ่นจับหั้นจับนี่ช่วยเพิ่นเนาะแล้วก็สิไปถ่ายบรรยากาศมาฝากทุกคนเมื่อวานนี้น้องอูไปถ่ายเพิ่นน่ะล้มงัวเนาะแต่ว่าถ่ายมาแล้วมาตัดกะติดเหลืองเนาะแล้วก็น้องอูก็แปลงคลิปเนาะถ่ายแบบเอาตัวที่แบบมันแบบบ่อิหยังหลายกะ ตัดไปตัดมาก็ยังติดเหลืองเนาะติดไปติดมาแล้วก็บ่ฮู้ว่า จะได้เอาคลิปนั้นลงบ่แต่ว่าสิเก็บไว้อยู่เนาะว่าสิถ่ายแล้วอันว่าสิแปลงใหม่หรือว่าสิเอาลงใหม่อีกแต่ว่าเอาลงใหม่2เทื่อ3เทื่อแล้วก็ยังติดเหลืองอยู่เนาะ <laughs> เพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบความรุนแรงอันเด้ออันนั้นแหละก็เลยแบบว่าบ่ได้อันบ่ทันได้เอาลงเนาะก็แบบสิพยายามอันแบบ ตัดจนแบบมันเอาลงได้คันถ้าสุดความพยายามเอาลงบ่ได้ถ้ายังติดเหลืองอยู่ก็คือสิแบบบ่ได้เอาลงอะทุกคนอ่ะตอนนี้เราไปเบิ่งบรรยากาศการเฮ็ดอยู่ให้กินเกียมงานดองเลยเนาะอาหารก็สิมีข้าวปุ้นมีลาบมีแกงมียำเนาะเราไปเบิ่งนำกัน <laughs> ว่าเพิ่น แต่งกินนี่ก็คือแบบบ่ได้จ้างสร้างเด้อทุกคนแบบคนอยู่ในบ้านญาติพี่น้องมาช่วยกันเนาะ ดองอยู่บ้านน้องอู้นี่ก็คือเวลาเฮ็ดดองจะบ่ได้จ้างสร้างเนาะอีหยังก็อยากจะช่วยกันเฮ็ดทุกอย่างเลยเนาะคนอยู่ในบ้านจะมาช่วยกันไปเฮาไปเบิ่งกันเลยนำแม่ไปเนาะ นำอีแม่ไป ไป เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ข้างเฮือนเลย ตอนนี้เพิ่นกำลังจัดสถานที่แล้วก็แต่งกิน โอ้
เตะกระดุดเด้ออายเอ้ย
<laughs> เบิ่งถ้วยแกงปุ่นเบิ่งถ้วยแกง
ทางเด้อ
<laughs> เบิ่งท่วงทางไปเกาะไม้จะเอาเครื่องกลางดีๆได้
ซ่อนด้วยมือนั้นลมอยู่นี่เด้ซ่อน ลุกเด้
เพิ่นสิว่าแหละงานดองนี้มีแต่ว้าวว้าวบ่เห็นเจ้าบ่าวเทื่อนี้เด้อเจ้าบ่าวเด้อเล็งแพเล็งเสือกอยู่ <laughs> ตึง อันแต่งกินอยู่ในฮันร้านนี้เป็นสถานที่จัดงานดองตอนแรงอันนี้แต่งกินอยู่นี่โอ้ต้มปลาแล้วแม่
กำลัง
อันนี้ปลาเห็ดนางข้าวปุ้นจักโลนี่แม่
มอดได้แล่อัน แห้งเอ้ยไปละมอดอันถ้อยเด้อมอดก๊อกอยู่ส่วนแม่เด้อแต่ยื้อ
โอ้กินข้าว
ที่มากินข้าวกินข้าวแม่
<laughs>
แม่ทำง่ายดิ
เอาเลยเอาเลยงาบ
งาบ
โอ้ลาบดิบอีกน่ะ
มีลาบดิบอีก
มาในเข้ามา
จังบุกกันน้อยคนนี้ อันอีล่าเอาตั้งงับไปงานนั้นเธอให้ดูดู
เขามาไหม
เขาอ่ะ
เขา
ข้าวก็
เข้ามาเข้ามาไหมจัน
ข้าวแล้วจะเฮ็ดเอา
กินไหมแม่
ใส่
ข้าวนี่เมื่อเท่านี้ปะข้าวเนี่ย
เขาไปกำลังไปเอาเฮ้อที่บอก
อันนี้แกงโอ้ตายแล้วตาย
กลับแล้ว
อันนี้แกงอันนี้ลาบ
อันนี้กำลังซอยเครื่องใน
อันนี้มันแม่ครัว
แม่ครัวมีแต่พวกงาม
<laughs> งามแท้อันนี้จนยอยเห็นบ่
แม่ครัวนี่มีแต่พวกงามๆเด้อกินข้าวกับคำกินยืม
ไม่ได้ข้าวน้ำมูกกิน
อันบ่เอาเนี่ยมามุงอ่ะแม่แกนมันสิบ่ฮอนอ่ะ อันนี้น่ะบอนแตงกินนะบ่เอาเต้นมามุง
เอา
เดี๋ยวขอตกเข้ากันเด้อ ตอนนี้เรากำลังเริ่มซี่อันเดี๋ยวก็ใจป่าเฮ็ดอันน้ำข้าวปุ้น มีแต่แม่ครัวผู้งาม <laughs> มีแต่แม่ครัวผู้งาม
ใส่
อันนี้เอาใส่นี่ เดี๋ยวนี้ บรรยากาศกำลังแบบคึกคืน
เต็มจังเอาเนาะ
เฮ้ยอันจักโลบ่ป่านี่
กลางมันจะนี่เด้ออันนี้บ่
บ้านเจ้าเฮ็ดอันนี้บ่มีน้ำข้าวปุ้น
บ่
น้ำไก่
เฮ็ดไข่มันจะบ่แม่น
เสร็จน้ำไก่บ่ ส่วนลายทางใต้เพิ่นเฮ็ดน้ำไก่บ่เนาะ
เขาต่ำกว่าอันนี้นะเขาบ่ได้เอามาจาก
บ่
ปลาเขาต่ำ ทางนี้เขาบ่ต่ำ
วุ่นวายหน่อยนึงเด้อ คนแต่งกินเต็มวับไปวับมาวับไปวับมา
รักมีเจ้าพ่อ
เอาไว้ตัดหน้าตึกนึงแน่
อันนี้แม่มันกำลังสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแต่ว่าต้องคั่วน้ำมันก่อน
เอานั่นน่ะเอ้ยกินน้ำ
โอ้ย ผู้คำเอ้ยน้ำเอาโลกชนิดของแม่เบ้อ
เขากำลังบอกอันเพิ่น
มาได้มา อันน่ะห้าเด็กน้อยโป่งแล้วมาขึ้นมองนี่
นี่แม่จันเป็นสร้างน้ำข้าวปุ้นเด้อกับแม่มัน
เอาผ้ามาลูก
ฮะ เอาผ้าอ่ะ
จ้าแม่มันมาแล้ว
วันนี้อีเมียเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเด้อทุกคน อันนี้ก็อยู่เฮือนน้องอู้เนาะอันนี้ก็อยู่ข้างๆ <laughs> เอ้ยซี่ใส่อัน ใส่กะทิกะทินี่ใส่เป็นกะทิอัน กะทิป่อง เฮ้ยกะทิกล้องเนาะ
กล้องกล้องกล้องอันเดียว
เขาเฮ็ดหม้อใหญ่เขาก็เลยต้องใส่กะทิหลายเด้ออันนี้คือหม้อน้ำข้าวปุ้น หม้อมันใหญ่นี่ ก็เลยต้องใส่กะทิหลาย อันนี้เป็นสร้างบ่ได้จ้างเด้อ <laughs> สร้างทั่วไปสร้างจำเป็นมีงานอยู่เสิร์ฟไปตลอดถามว่าได้เงินบ่ก็บ่
ช่วยเลือเดียว
ช่วยเหลือเดี่ยวเด้ออยู่บ้านน้องอูนี่แบบจะบอกแบบบ่มีการจ้างกันในทุกคนมีแต่แบบว่างานผู้เดียวกับไปช่วยกันเนาะแม่มันเนาะ
เออเดี๋ยว โอ้ย
ถ้าแบบอยู่งานบ้านน้องอูนี่มีงานนี้ต้องเห็นหน้าผู้นี้โลด เคล็ดลับในการเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้แซ่บมีอะไรไหมมันเป็นนัวหลายๆขนอหลายๆ
ใส่กะใส่อันละ
ใส่
ส่วน
อะไรน้อยเนาะ
ใส่หลาย
บ่ยอกซื้อๆเด้อบ่ใส่เป็นนัวหลาย แท้ก็จริงก็ใส่ลายแท้ที่
ก็ใส่หลายหน่อยนึงเนาะ
หม้อใหญ่ก็ต้องใส่ส้มส่วนเนาะ
ต้องได้ใส่ส้มส่วนมันน้ำขนมจีนต้องได้ใส่หลายๆ
ภาษาไทยเอิ้นขนมจีนเนาะ
ขนมจีน
ก็เลยเนาะเลยเนาะ ลืมเว้าไปว่าแม่มันนี้เพิ่นอันมีลูกสาวไปอยู่ไทยเด้อลูกสาวเพิ่นอันได้ผัวเป็นคนไทย บ้านอู้นี้หลายคนอยู่ได้สามีเป็นคนไทย ใส่หัวหอมเข้าไป
มันบ่ได้ไล่ไอ้มันบ่ได้มันยุบ
อาจารย์มันตับกับเครื่องไหนเอาซอยไว้
ทุกอย่าง
อยู่ทงยางอยู่ในถังตัวสีแดงเด้อ
คั่วเข้าไป เอาไปกระเทียมกระเทียมมัน
กระเทียมตัวนั้นหอม
ตะกี้เนาะเขาตำจนว่าแสบหูแสบตาเนาะ
ต้มมันจะสุกกับเปื่อย
สมัยนี้เราทุบเอาก็ได้
เนาะ ตะกี้ยันเซอร์จนสิให้ตาย
ผักเทียมก็เป็นผักเทียมนี้ได้รู้ผักเทียมน้อยๆนั่นได้แต่กี้
ผักเทียมเสียงข่วงอ่ะ
ผักเทียมเสียงข่วง
อันบัดนั้น มันได้แล้วเราเอาอันซีนหมูลงเนี่ยได้มัน
เออ
ซีนหมูอันเสื้อทำนาได้
คั่วเข้าไป น้ำใจพอไหมสมันแม่ แล้วใส่น้ำนานั่นเข้าไปอีก อันน้ำใจสิใส่น้ำใจอันนี้เด้อ นี่ ตาน้ำใจอันแม่มันอันนี้เขาจะเอาไปเฮ็ดอันภาษาไทยเฮ็ดเอาไปเฮ็ดพริกแกง
พริกแกง
พริกแกง
น้ำแกง
เออ
อันนั้นท่านยุบแล้วแล้วจะพาเอาที่ใต้
แม่จันเป็นแม่ครัวเด้อ
ซอยเดียว
แม่ครัวจำเป็น อันนี้เป็นหม้อเดี๋ยวแม่มัน
หม้อที่เอ็ดแกงแต่นั้น
โอ้อันนี้เป็นหม้อแกง เมนูเขาก็มีข้าวปุ้น มีแกงมีลาบมียำเฮ็ด นี่บริเวณเดินที่มาอนามัยมื้อนั้นเนาะมื้อนี้ก็เกลี้ยงเติดเลิศเลย คน ดองผู้เดเธอหน้ากับไม่เฮ็ดอยู่เนี่ยเนาะสบายบ่มีเดินเนาะ
แม่นหั่น
หอบเครื่องลงมาแล้วก็ได้เนาะ
คันเป็นเฮือนเฮานี่มาอุมดน่ะ
ไว้อันเอ็ดสถานที่
มางหัวนี่ออกเอา ย่างลงย่างลงย่างลงนี่
ย่างลงย่างขึ้นนี่แหละ
เสื้อเลยเพิ่นบ่ขาย
คันเพื่อนค่ายอยากกระเซ้งเอา
ย่างเพิ่นบ่ขายอยู่
คันขายอยากเพิ่น ห้ามเพิ่นอยู่ที่เพิ่นผ่อนคลาย
เพิ่นขายแล้วบ่มีเงินซื้อเพิ่นขายแพงโพด <laughs> กำลังใส่น้ำใจ
ได้
เฮ้ยเอาลวงนี้ดู
อยู่ห้องหม้อเด้อหั่น ไม่ย่ำกลับไปพุ่นนะมันเดียวกันหั่น
โอ้
ค่อยเน้นบ่ต้องเน้น
ใส่น้ำใจลงไป
คือไปคือมาเวลาไปอยู่โฮมนี่ลูก
แม่แล้วใส่นั่นอีกป่ะแม่ แล้วก็ใส่มากอัน
แม่ดอกให้เราเป็ดคือเข้าหั่นน่ะ
มากอันนี้พร้อม อันนี้เพิ่นเอิ้นได้ไหมมักเพชรอันใดแม่
น้ำอันนี้ไม่ได้เด้อมาคนว่ะ
น้ำพริกผงอันนั้นน่ะ
น้ำพริกผง
พริกน้ำนาพริกน้ำเกลือ เอาก็มีแต่กระเจ้าเฮ็ดนั่นน่ะแต่ว่าแม่เป็นผู้แต่งกินอยู่นอก
อากาศก็ร้อนเนาะ คนมาช่วยกันอุบลูปุมลุม
คนมาช่วยกระเจ้าก็เฮ็ดอยู่ทางใน
เต็มเลยนะแม่เนาะ
ในกระดัง เฮ็ดอยู่กระดังเลยน่ะ
บ่ได้จ้างเงินจักกีบเด้อทุกคน
เออมันเจ้าซีเซอร์เดี๋ยวเสื้อเครื่องนึงว่ะ
ซื้อมือเลย
ใส่หมดว่ะ บ่โพดบ่ อันนี้ยักขีดห้าว่ะ
5 ขีดนี่
บ่เผ็ดดอกแม่เฮาก็ว่า มงมอบักใหญ่ๆนึง
เจ้าอันนั้นมันเจ้าคนแต๊บตัวนั้นเนาะ
ก็แม่นหั่นแหละลูกก็บ่สำบายกูเลยว่าสิโทรบอกนี่ว่าสิบ่เฮอมา ที่มาเดี๋ยวลูกก็บ่สบายแล้วจะมาอีกขี่รถขี่เหือจะแม่กะ
มาอีแม่คน
มา
โอ้ก็แม่นหั่นแหละ
แม่จันนี่ไปงานเดี๋ยวเราก็เทียบแต่ข้าวปุ้นเด้อแม่จันนี่
เบิ่งเหือนเบิ่งศาล
เป็นสร้างข้าวปุ้น
บ้าน ศาล
สร้างมั่วๆ
กินข้าวแล้วหวะ อืมแม่เฮ็ดเวียกก่อน
นี่เพิ่นเลยนะ
แม่ย่ามันเข้าห้องหมอ มันว่ามันสิมามื้อนี้เดี๋ยวแม่ย่าเข้าห้องหมอเอาไปห้องหมอแต่เช้า
น้องแนงว่ะ ทั้งคนเลยมา ค่อยสิไปล่างนั่งเด้อ
เออ
แม่มัน นั่งทางล่างแล้วสาวไปสาวมาก่อนเนาะ
เออล้างแล้วเขาก็ล้างเอาน้ำก้อนล้างใส่น้ำก้อนแม่ ล้างเส้นน้ำก้อนแม่
เดี๋ยวล้างน้ำเมือกก่อน
เออ
อู้สัวสิได้มอหนึ่งเนาะแม่มันเนาะ
เพื่อสิได้มองหนึ่งบ่แม่นง่ายเด้อลูกเอ้ย
สัวสิได้มอหนึ่ง ขันจ้างเพิ่นมาเฮ็ดนี่ก็หลายล้านเติบได้นี่
โอ้เป็นล้านป่ายแล้วเป็นล้าน เขาเอาเนื่องหนึ่ง500,000
ห้องกินน่ะ ฮะ
เฮาไปเป็นแม่บ้านแต่งให้เขาซื่อๆหั่นน่ะ
เครื่องเฮาอีกได้อค่ะ เครื่องเฮาว่าเยืองหนึ่ง500,000ค่ะ
เออเครื่อง
ปา
เฮาเขามีสามเยื่องก็พอดีเป็น2 ล้านเลยเนาะสี่เยื่องน่ะเนาะ
เออ
เขาเอาเยื่องหนึ่ง500,000เลยเนาะเขาแต่งกินว่าอยู่อันเขาเจ้าแต่งกินอยู่บ้านพักอยู่นั่นเด้ เห็นอันอีใจที่แม่ตะกี้แม่บ้องแม่นั่นเอง
เอาเยือง500,000ทุกคนถ้าแบบของกินอยู่งานนี่มีสี่งานมีสี่เมนูเนาะ
เออ
คันถ้าไปจ้างเพิ่นนี่เขาเจ้าสิเอาอันเมนูละ500,000กีบแล้วทีนี้มันมีสี่เมนูก็ตกอยู่2 ล้าน2 ล้านแล้วทีนี้เครื่องของที่อันเฮาเอาไปให้เขาเจ้าแต่งก็เป็นเครื่องเฮาอีกสิ อันนี้ก็ถือว่าประหยัดรายจ่ายไปได้หลายเอาเที่ยวว่าเลยแหละ
พี่ไปเถอะพี่ เอาเด้อแม่ได้ไหม อันกระท่อตักนะ บ่มีผู้มาตากมาเด้อ
ดองงานบ้านเฮานี่มีแต่ช่วยกันแบบนี้เลยนี่ คนไปเรื่อยๆให้มันหอมๆให้มันนั้นแล้วจึงค่อยเอาลงหม้อนะแม่มันเนาะ
เออ
นี่แม่จันกำลังอัน
ล้างนั่งใส่อันใส่ลาบ
ล้างหนังเอาใส่ลาบอันนี้แม่นหนังงัวเมื่อวานนี่ นี่
มาซอยใส่ลาบ
ซอยสละ ซวยกัน เดินนี่ก็มื้อแลงก็สิจัดอยู่เดินนี่แหละเนาะ พี่ ต้องใส่น้ำก้อนในบ่นี่แม่
ล้างมันดีก่อนล้าง แล้วน้ำเมือกอันเนี้ยมันออกหั้นนะ
ต้องให้น้ำเมือกมันออกแล้วเลือดแต่ตอนนั่งแท้ๆป่ะแม่
เฮ้ย อยู่โคกเลยมัน เออใส่รถ มันขึ้นแล้วบ่น้ำหน้าขึ้นแล้วบ่
แม่จันตื่นแต่เช้าตื่นก่อนอู
ตื่นนั่น 5 โมง
อูตื่นน้ำลาง
ตื่น5 โมงแล้วแม่มาดังไฟข้างหม้อ
อันใต้โคมเกลียงไปเยียงมา
มา
มาแล้ว
สร้างค่อยแล้วมันได้หมดนะ
ใจ
<laughs>
สั่งดองเจ้าหันแล้วไปแล้วบ่มา
เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางในนะว่าเพิ่นเฮ็ดอันใดแด่ยอฮ้อนเด้อแม่เด้อค่อยๆ
เออเอานี่
ตึงตึงตึงฮ้อนโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เอาปลาสักก่อนไหม มา
น้ำขับคุณ
ไปเอาปลามาวันนี้นะ
ไปสุแม่
ปลาอยู่ไหนบ่ลูกปลา
ไปอยู่ไหนวะ อู้ซอมเมื่อกี้เนาะแม่มันก็จะเอามาใส่ในนี่
คันว่าเต้าคันว่าสิเอ็ดใส่น้ำแบบธรรมดาก็เอานี่แบกป่านี่ก็ได้
แค่อันเดียวแม่
เออ กูเจียนให้น้ำหน้ากูก็จะจ้องไว้ให้ กูก็อีตนมึงบ่ได้กินก็คือกันกับกูบ่ได้กิน
คุณใด <laughs> เอาน้ำหน้ามันก็มีอันนั้นละดิมันเออซับไปอยากซับปลาแด้ว่ะ
บ่ เพิ่นบ่กินขนม
เออแม่มันเสื้อคานอละ
เสื้อผ้าไทย
ใช่เหรอผ้าไทย
เออ กับไอ้น้องกันตี้เหรอวะ <laughs> ใส่คานอกับฟ้าไทยกับไอ้น้องกันตี้
เสื้อขนอเด้อไอ้เตาเอ้ยเสื้อผ้าไทย
ใส่ลงไปอู้ค่อยๆแม่
เออสิจ้องมาให้ดอก เฮ็ดมาให้ดอก พอแล้วเนาะจันเนาะ
พอเด้อ
ป่านี่จ้องมาเฮ็ดเธออัน พวกบุกินขนอได้น้อยนึง เอาตัวนี้ไว้
นี่
ข้อไว้ใส่กัน
เว้ยนี่แม่นะ
คิดเถอะเอามีดตัดมาตัดดูวันนี้มีดกับบ่มีวันนี้
มีดได้แม่ เล่เอามีดมาไว้เอามีดมาให้แม่ไว้ ได้ละได้ละ กินยังเลย กินส้ม กินเพี้ย ใส่อันนั้นไปอีก น้ำนา กองเขาลุ่มลงไปนี่เราเวนเลย
เอานี่ไปเพิ่มมันใส่ให้อีเต้าหน่อยนึงเนาะ
คนขึ้นมากับอะไร
มาไว้เตาน้ำมันกะทินะ
เอาบอกกะทิน่ะใส่อยู่บ่นางงาม เออเอาไว้นี่เถอะ เอาไว้เสื้อให้หน่อยนึง
เอาคือว่าไปหาเดินลมกัน โอ้แดงเริ่มแดงแล้วแม่มัน ปุ่นน้ำหน้ามันโคตรเข้มข้นเลยนะ น้ำยาขนมจีน ตาแม่มั่น แซ่บ หม้อซำนี้นี่อัน กะถือจะคนแม่มันแบบอันฮับแขก
ประมาณ400
400
400คน หม้อสำน้ำยาสำ
อันนั้นแม่กุ๊กกิ๊ก แม่เขานะไม่ใช่เขา <laughs> คักละแม่มันคักละ
คักบ่
เออแดงอยู่ในกล้องแดงขนาดเลย
มีสีสันขึ้นแล้วเนาะ
เออ แม่มันยังไม่ใช่แป้งนัววะ
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
ใส่มาเลยนะผงชูรสชูรสอันนี้นะใส่
แสดงว่าอันเฮาเซอร์นี่ขั้นสุดท้ายแล้วเฮ้อมันน้ำฟดแล้วก็ได้
น้ำฟดแล้วกันแล้ว
อันนี้หม้อนี่จักลิตรแม่มัน
หม้อ200หม้อละ100ว่าจานตัวนี้น่ะ
หม้อ100 ลิตร100 ลิตรนี่ครับแขกได้ประมาณ400คน คันบุญบ้านที่นำข้าวปุ้นสนิทตายเลยเนาะ
น้ำกระปูนี่หม้อละล้านป่า
แบบหม้อข้าวปุ้นนี่อัน ทางแบบซื้อป่าซื้ออัน
เครื่องอาหารประมาณล้าน
พวก เครื่องอาหารมาเฮ็ดนี้ประมาณหม้อนี่ถึกล้านปลายล้านปลายก็ถึกเงินบาทประมาณ 3,000 กว่าบาทเนาะ 3,000 กว่าบาทแม่มัน
3 3 5 15ประมาณ5,000 3 3 5เด้ขนม
เออแม่ละ
5,000
5,000หม้อนี่
อันนี้โอ้หม้อสิลวกอันนั้นได้หม้อแกงได้ตอนนั้น
ได้ลวกได้ลวกเลย สีสั้นทุกคน ปุ๊บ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  เบิ่งคือบ่ใหญ่แท้จริงโคตรใหญ่ไอ้นี่ คนสูงจนเกือบซ้ำค่าแม่มัน กกค่า
มีสีสันบ่
แดงจึ้งเลย นะแม่มันที่จงกับเพิ่นวะ
นั้นจ้องเอาเพิ่น
จงกับเพิ่นผู้เพิ่นบ่กินขนม ซิม แซ่บบ่ ผู้พรเด้อ ไม่พออะไร จัก
ให้แม่เจ้าซิม ไปให้แม่เจ้าซิมมาเนี่ย แม่จะว่าพอยังบ่พอยัง
เอาไปอีแม่ซีมก่อน อ่ะแม่ซีมน้ำข้าวปุ้นแม่มันบอก เป้าเลยได้ยังหูปัดเดียวได้ <laughs> ลวกได้ ว่าจังใดเท่า
ยังบ่พอ
ข้าว่ามันไม่พอแป้งนัว
ไปม่านพอก็เนาะเฮาซีมเส้นยัน
ข้าวปุ้นก่อน
ข้าวปุ้นก่อนเนาะ
อันนี้แผนกซ้อมผัก
โอ้เราก็ไม่หายได้เราเอาดีเราเอาธรรมดาที่มันเป็นเราเอาเฮ็ดโอ้
อันนี้แผนกอันซอยนั่ง
แล้วเราว่าแต่จะเฮ็ดเรื่องไรเฮ็ดง่ายๆ
อันนี้คนงามประจำบ้าน
อันนี้คนนี้มักบ้ารุ่นน้อง
มักเบารุ่นน้องอีกบอกอีกมักเบารุ่นน้อง อันนี้แผนกครัวซีน
แขกเข้ามา
อันนี้ซอยซีนเห็ดลาบอันนี้
ฟักสีหน่อยก็เร็ว
โอ้อย่าให้อย่าให้
เฮ็ดให้พ่อ ตัวฟักขนาดลอยบ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
บรรยากาศทางใน
อันนี้ซอยยัง
เดี๋ยวมีงานแต่ง ไปเอ็ดคลิปให้เด้อ
<laughs> ได้
เข้ามาป้ายยำมาเด้อวันนี้เด้อยำเฮ็ดเด้อ
ได้ ยำเฮ็ดเด้อบัดนี้
นางคำเพิ่นซีเฮ็ดยำเฮ็ด
โอ้เฮาบ่ได้เฮ็ดเฮานะซื่อๆ
มาช่วยยำเฮ็ด
เฮาช่วยซื่อๆเฮาเฮ็ดบ่ได้
ช่วยยำเฮ็ด นางหิน
<laughs> ยังบ่ทอดทุกคนยังบ่ทอด
ยังบ่ทอนเทื่อยังค้างอยู่ว่าสิกินเบียร์อีกอยู่นี่นะ
บอกเขาไปนอนเดี๋ยวนี้ก็11จักโมงแล้วจังค่อยมานี่นอนนี่
ผู้นอนโดนเติบ
อ้าวเนี่ยเจ้าค่อยก็เป็นคนซัดซื้อเนาะจะบอกค่อยไปนอนเนาะค่อยก็ไปนอน
คิดเมาแล้วไปนอนก่อน
เมื่อวานนี้มันเป็นวันแม่ยิงสากลแล้วเพิ่นก็เลยแบบว่ามีการสร้างสรรค์กันเล็กน้อยเนาะมันยังบ่ทอนปะนี่ <laughs> จังสีมันต้องทอน วุ่นวายขนาดเบิ่งบรรยากาศได้ไหมคนบิน
ห้องน้ำมันก็มีน้ำบ่
มีเลยเนาะ
เปิดได้เพื่อเข้ากับเปิดน้ำได้
เปิดหน้าไม่ได้ไปกิ้งเปิดหน้าห้องน้ำเลยบนเกิบไปเด้อมีเกิบอยู่หันทอง <laughs> ฝันบอกเด็กหน่อย
บางคนเขา
เมื่อคืนนี้
อ่ะเนี่ย
โอ้ยแซ่บเด้อมื้อแลงนี่เด้อ
ลาด
เพิ่งกำลังเอาอะไรแม่
นะ
เพิ่งกำลังเอาดอกไม้มาตั้งหน้างาน
เออพุ่น อันนั้นเป็นนางงานอันนั้นน่ะ
ก็ไป
เฮ้ย
มอๆนี่แหละ
เฮ้ย เออบุเดียวบุเดียวบุเดียว ไปซอกเอาจองนะป้าไป บ่ได้เอาจองมาได้เฮือนเฮาก็ได้แม่จะจองมาเพื่อนแม่ก็บ่ได้เอามาปานนี้ อีลาไปเฮ็ดอันสามนั่นก็เอ้ยทิ้นแม่
หุบแข้งหุบขาได้
กูฮบไปหยัง
นางอีลาเอาออกมันหมดแม่ดำๆหั่นน่ะ
ว่า
อืม
ตี้จนเมื่อยตี้แล้วจะค่อยมาหุบ
ลืมเก็บบางอย่าง
ลืมเก็บบางอย่าง
ซาตอก เดือนต่อไปจะไปแต่งงานเพิ่น
พอแท้วันนี้
ไปทำคลิป
พอแท้ว่ะ
งัวอยู่พันใหญ่
เว้าเถอะ งัวพันใหญ่ว่ะ
เพิ่นว่า เออถ้าหัวใหญ่ก่อนแล้วเพิ่นว่าสิเด้
ถ้าผู้หันใหญ่อีกก่อน
หาหัว
ผู้ก็ยังบ้านใหญ่ปานใด
จื้ออยู่ที่ซาตอกนี่ตอนได้ไปเก็บผักนอกอยู่สวนเพิ่น
ช่วยกันเด้องานดองนี่
ได้เห็นบอกคุยมันดำๆขนาด
โอน
อย่าให้มันดำค่อยเฮ็ดแล้วก็จะตัดทิมไล่
เฮ็ดให้มัน งามๆคือกับคนเนี่ยแม่
อย่าตัดทิมไล่ไล่ตัดประหยัด
แนวนี้เนาะ
บ่ต้องเฮ็ดตอนน้อยหลายบัดเราสาวมาแล้วมันมุนเฮือน
วันนั้นที่อันเอาหัวอัน
เสียผัวยังบ่ฮู้อิหยังเนาะ
บ่ฮู้แหละ
จักเพื่อที่มาเอานั่นคือปัญหาเด้อ
บ่ฮู้แหละ
วันที่19นี่ก็มีดอกงูอีกแล้วทุกคน
จุดๆโอ้ยเฮ็ดตอนน้อยเลยแม่นี่น่ะมันน้อย
แม่มีแต่ว่าตอนน้อยค่ะเรามาเยอะเองล่ะ
นี่น่ะตัวเฮ็ดน้อยเนี่ยได้ส่ำนี้แม่ เออ
วันที่19นี่มีดองหมู่น้องอูอีกเด้อแต่ว่าดองผู้นี้ฮันทุกคนรู้จักเนาะพาไว้เซอร์ไพรส์นะว่าแม่นผู้เด้อ <laughs> ปิดก่อนบ่บอก
ติดกันบ่
นี่นะทุกคนน้องอูก็เอาบรรยากาศภาพบรรยากาศการแต่งอยู่แต่งกินของงานดองลูกสาวผู้ใหญ่บ้านมาฝากทุกคนเนาะกะการแต่งอยู่แต่งกินหรือว่างานดองในบ้านน้องอูนี่ก็คือแบบจะบ่ได้จ้างนะทุกคนจะแบบชาวบ้านหรือว่าญาติพี่น้องจะ มาช่วยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศแบบว่าอบอุ่นอบอุ่นเนาะ <laughs> แบบช่วยเหลือกันอีหยังก็ช่วยเหลือกันอยู่บ้านน้องอูนี่จะช่วยเหลือกันหมดนะถ้าแบบเป็นงานขวัญอีหยังก็อย่าไปบอกว่า อันมื้อนี้มื้อนี้สิมีงานเด้อมาช่วยได้เด้อสิกับจะมาหมดทุกคนเลยเนาะกะทุกสิ่งทุกอย่างกับแบบชาวบ้านอันเดอร์ปุ่มลุมช่วยกันเนาะ <laughs> นี่ก็คือบรรยากาศการเฮ็ดดองอยู่บ้านน้องอูเนาะก็สิเป็นแบบนี้เนาะคุณเนาะยังเป็นเขตแบบว่าชนบทแล้วก็ยังรักษาวิถีชีวิตการดำรงชีวิตแบบว่าเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันอยู่ <laughs> คลิปนี้น้องอูกับศิลาทุกคนไปก่อนเนาะในคลิปหน้าน้องอูกะสิเก็บภาพบรรยากาศการเอาอาหารขึ้นโต๊ะการจัดโต๊ะจัดตั้งเป็นงานดองเนาะเป็นแบบว่าจัดโต๊ะจัดตั้งขึ้นแบบเอาเครื่องขึ้นโต๊ะแล้วก็สิมี การถ่ายเอาภาพบรรยากาศการสู้เขาสู้ควันอีหยังมาฝากแล้วก็คลิปต่อไปก็จะเห็นน้องอูใส่ชุดใหม่ไปงานดองกับแม่จันกับพ่อจ้อยเนาะกับฝากติดตามได้เด้อกะ ขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ช่วงนี้น้องอูอาจจะตอบคลิปช้าหน่อยนึงเด้อตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนึงเพราะว่าน้องอูคางานเนาะ <laughs> ก็บ่มีเวลาจะเข้าเบิ่ง คลิปเลยเพราะว่าช่วงนี้ยุ่งแฮงเนาะกะมืออื่นมือฮือพู้นแหละน้องอูอาจจะตอบหมดเนาะก็ตอบคอมเมนต์หมด ขอบใจทุกคนที่ให้กันการติดตามรับชมช่องน้องอูขอบใจทุกคนที่ให้กำลังใจเสมอมาน้องอูก็สิพยายามเฮ็ดหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่เนาะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูแม่จันแล้วก็ทุกๆคนในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย